สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ สัญญาพาเลาะ Channel ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งหม่องท่องเที่ยวพี่น้องหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงครับผมอยู่จังหวัดสระแก้วเด้พี่น้อง ครับผมในจังหวัดสระแก้วตำบลหนองหมากฝายอำเภอวัฒนานครครับผม นี่ครับผมพี่น้องเบิ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องนี่หม่องท่องเที่ยวหม่องหนึงกะ เพิ่นเฮ็ดหลายหลายปีแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้หลายปีแล้วครับผมเฮ็ดได้หลายปีแล้วผมคิดว่าบ่โดนบ่นานก็สิได้เปิดท่องเที่ยวพี่น้องนี่ครับผม พระบักอย่างหลายพี่น้องนี่ครับผมพื้นที่ใหญ่ครับผมไปทั้งพุ่น พื้นที่ใหญ่กว้าง เหมือนกันมาขายของก็เลยลองมาเบิ่งพี่น้องมาก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศผม พระใหญ่ครับผมพี่น้อง อันนี้เพิ่งก็ก่อสร้างพี่น้องกำลังก่อสร้างอยู่ครับผมช่วงนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่พี่น้อง นะฮะ อันนี้เป็นท่องเที่ยวอีกหม่องท่องเที่ยวนะครับผมตำบลหนองหมากฝายพี่น้องอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพี่น้องนี่ ข้างๆทางเขาพอดีมันสิมีพี่น้อง ทางเขาสิมีพาน้อยพี่น้องพาน้อยเบิ่ง ครับทางเขาสิมีพาน้อยพี่น้อง ครับผมมาของน้อยใหญ่ผมพี่น้องนี่ครับ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับผมเป็นตำบล หนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพี่น้องครับผมนี่ครับผม กำลังก่อสร้างอยู่เลยครับผมนี่ บรรยากาศพี่น้อง วัดหลายพี่น้องเบิ่งพระโอ้พระมีเจ้าองค์พี่น้องเบิ่งเบิ่งเจ้า พญาเบิ่งพี่น้อง พระมีเจ้าองค์โอ้หลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้พระบ่แม่นน้อยๆเด้อครับผมพุ่น พระ น้องพุ่นน่ะ พระหลายขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตถ่าย YouTube จักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับผมพุ่นน่ะพระอย่างหลายพุ่นพี่น้อง พระตั้งหลายองค์พี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตถ่าย YouTube เนี่ยครับผมขออนุญาตเจ้าทางเหมือนกันครับพี่น้อง พระพี่น้องหลายองค์พี่น้องเยอะอยู่พุ่นน่ะ เป็นสางเนาะ ข้างในก็สิเป็นสระน้ำพี่น้องพวกผมสิเป็นสระน้ำพี่น้องเป็นสระน้ำ โอ้ทุกคน ครับพี่น้องบรรยากาศ พระอันนี้พระน้อยพี่น้อง พระองค์น้อย ครับ พระองค์น้อยก็มีอยู่บางกลางพี่น้องเป็นเฮ็ดจังหลายเพิ่น สุดยอด เฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวพี่น้องนี่ครับผม กำลังสร้างพี่น้องอันนี้สร้างหลายปีแล้วพี่น้องบ่ทันเสร็จจักเทื่อครับผม ตีประมาณมัน10ปีพุ่นแหละพี่น้อง อาจจะได้จัก10ปีที่เสร็จพี่น้องพุ่น เพิ่นสร้างพี่น้อง ครับ ที่ท่องเที่ยว ตำบลหนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดพระน้อยไว้ตรงนี้พี่น้องแล้วก็ย่างมีทางย่างเข้าไปครับผมย่างเข้าไปหาพระใหญ่ครับผมพระน้อย เพิ่นเฮ็ดเรียงไว้หลายพี่น้อง โอ้มันบ่พันกว่าองค์บ่หลายอยู่นี่ นี่ครับผม เยอะเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็หลายนี่พู้น ข้างๆกำแพงก็สิมีพระน้อยพี่น้อง มีพระน้อยพี่น้อง นะครับผม ขอโทษนะครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางครับผมขออนุญาตด้วยครับผมขออนุญาตถ่ายรูปนี่ครับผมนี่ครับผม อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางมันก่อนพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศพี่น้องโอ้ยที่ท่องเที่ยว อย่างคักเลยพี่น้องโอ้ พื้นที่กว้างพี่น้องพื้นที่จ้องกว้างเลยพุ่นน่ะครับผม ทางนี้คนงานเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ เพิ่นกำลังก่อสร้าง พี่น้องอันนี้ก็เป็นทางเขาเด้อพี่น้องนี่ครับผม ย่างๆไปเบิ่งกับพี่น้องมันก่อน สวัสดีเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนพี่น้องนี่ครับผม อันนี้ก็สิเป็นทางเขาพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทางหลังเด้อน้องเด้อทางหน้าก็ติดถนนใหญ่เพิ่นครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งพี่น้องนี่ครับผม เอาเพิ่นครับผม บรรยากาศพี่น้อง อันนี้เป็นทางหลังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งพี่น้องข้างหน้าก็ติดถนนใหญ่ครับผม ติดเจ้าทางมันเอาศาลครับผม ในศาลเพิ่น ครับ บรรยากาศเพิ่นครับผมทางนี้กำลังก่อสร้างพี่น้อง นี่มันกำลังก่อสร้างไปอยู่พี่น้อง กำลังก่อสร้างไป กำลังก่อสร้างไปพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ่งพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง พี่น้องกำลังก่อสร้างอยู่ครับผม พูด อันนี้น่าจะเป็นศาลาเนาะเนาะแม่นบ่นี่ศาลาเพิ่นแม่นบ่นี่ เป็นหยังนี่เป็นวัดบ่
เป็นฐานประดิษฐาน
ประดิษฐานเพิ่นโอ้ที่เขามานี่ก็มาเข้าหม้องนี้แม่นบ่ อ๋อนี่พี่น้องมันกำลังสร้างครับผม โอ้สร้างคักเด้อเนาะ เริ่มได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ โอ้พี่น้องอย่างใหญ่เลยครับผม ครับ มองปริจฐานไว้ที่ <laughs> พี่น้อง เพิ่นน่ะ โอ้ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย มองนี่ปุ๊บเพิ่นก็หันหน้าทางพุ่นครับผมพุ่นหันหน้าทางพุ่นครับผมนี่ หันหน้าเข้าวัดพอดีพี่น้องนี่ครับก็หันหน้าเข้าหมองพระพอดีครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ทางเข้ามาน่ะทางเข้ามาปุ๊บก็มานี่ก็ไปหมองพระหมองพระมันก็สิเลี้ยว ทางซ้ายพี่น้องทางซ้ายก็สิมาตรงนี้ครับผมนี่ ก็สิมาเข้าหม้องนี้แหละคือมันกำลังก่อสร้างอยู่พี่น้องครับผม มันกำลังก่อสร้างอยู่ครับผมนี่กำลังก่อสร้าง แต่ทางคุณก็สิเป็นผู้ก็สิเป็นน่าสิเป็นโบสถ์เป็นหยังล่ะทางพุ่นไกลๆพุ่นพี่น้องเพิ่นเห็นบ่เป็นหัวแหลมพุ่นครับผม ก็สิมีพระใหญ่อยู่พุ่นครับผม ครับผม บรรยากาศพี่น้อง โอ้คักอีหลีว่ะ พี่น้องบรรยากาศเพิ่นเนาะ นี่นะครับนี่บรรยากาศเป็นเฮ็ดยังไงเลยพี่น้อง อันนี้มันก็ อันนี้จะเป็นพื้นที่ นี่พี่น้อง โล่ง อันนี้ทางเข้ามาตรงนี้พี่น้องอันนี้ก็ตรงไปกับหน้าวัดเนาะ ตรงไปกับหน้านี่ครับผมหน้าพระ ตรงกับพระก็สิทางเข้ามานี่พี่น้อง ในทางเข้ามาก็สิมาหม้องนี้พี่น้องก็สิขึ้นหม้องนี้ครับผมอันนี้สิเป็นทางหน้ามันนี่ทางหน้าพี่น้อง ครับเป็นทางหน้าก็หันหน้าไปทางพระครับพี่น้องทางหน้าครับผม เป็นทางหน้าหันไปทางพระครับผม บรรยากาศ โอ้ยพุ่นพุ่นลำแดงพุ่น พุ่นบรรยากาศลำแดงพุ่น ครับผม มันกำลังก่อสร้างกันโอ้พี่น้องหน้าแล้งนี่ก่อสร้างง่ายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่นี่ครับผมอันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งหม้องท่องเที่ยวของหม้องหนึ่งครับผม ตำบล หนองบัวฝายครับผมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับผมอันนี้จะเป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งครับที่ท่องเที่ยวที่เพิ่นว่าคล้ายๆมีพระมีหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างครับพี่น้องก็สร้างมาหลายปีแล้วครับผม ก่อสร้างมาหลายปีแล้วครับผมแต่ว่าบ่ทันแล้วจักเทื่อครับผมกำลังเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยครับผม ครับผม ครับผม นี่ครับผม กำลังเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยครับผม บรรยากาศพื้นที่น่าสิไปเป็นเกือบ100ไร่แล้วพี่น้องครับผม พื้นที่ที่ผมเบิ่งแล้วน่าสิเป็นจัก100ไร่พุ่นล่ะครับผมเพราะว่ามันฮอดพู้นที่พุ่น พุ่นมันไปฮอดพู้นพุ่นน่ะหม้องแหลมๆพี่น้องเห็นบ่เห็นหม้องแหลมๆพุ่นล่ะครับผม อาจจะเป็นจัก100ไร่พื้นที่พี่น้อง ไปไกลอยู่เดะพี่น้องครับผมพุ่นพื้นที่ฮอดพู้นพุ่นหม้องป่ายูคาพู้นล่ะพี่น้องพื้นที่เพิ่น อยู่หม้องนั้นก็สิเป็นสระน้ำครับผม เป็นสระน้ำเข้ามานี่ครับผมสระน้ำเข้ามา ครับผม สระน้ำเข้ามานี่ อันนี้เป็นทางอันนี้ก็เป็นทางเข้าพี่น้อง จะมี องค์สององค์หมู่นั่นครับผมขาวๆนี่จะเป็นทางเข้าก็มีหน้าศาลครับผมเป็นทางเข้าพี่น้อง ครับผมทางเข้ามานี่ เดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหน้าให้พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ด้านหน้าให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับผม ทางด้านหน้าเข้ามานะ ก็สิมีทางถนนติดถนนใหญ่เลยพี่น้องครับผม น่าเข้ามาเที่ยวพี่น้อง พี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เขตจังหวัดสระแก้ว หรือว่าเขตจังหวัดที่ใดบุรีรัมย์ เขตหยังใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ก็มาเที่ยวเด้อครับเด้อ อยู่ตำบลหนองหมากฝาย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว อีกบ่ช้าบ่นานพี่น้อง ก็สิเสร็จสมบูรณ์ ก็สิได้สามารถเปิดท่องเที่ยวได้ครับผม นี่บรรยากาศ บรรยากาศครับผม นี่ครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้ากันครับนี่ นี่ครับพี่น้องด้านหน้าเนาะครับเนาะ ด้านหน้าทางเข้าของแหล่งท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็ ทางนี้เป็นทางถนนพี่น้อง อันนี้เป็นทางถนนครับผม ทางถนนมาจากอำเภอเนาะ มาจากหนองฝายพี่น้อง ถ้าฝั่งนี้ก็สิเป็น ฝั่งนี้ก็สิไปเขื่อนพระโป่งพี่น้องครับผม เครื่องนี้ก็สิไปเขื่อนพระโป่งเนาะครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่มันติดไว้อยู่ว่าเพิ่นว่าครับผม ผมว่าห้าม บุคคลภายนอกห้ามเข้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับผม เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นกำแพงครับผม กำแพงด้านหน้าครับผมพี่น้อง นี่กำแพงด้านหน้าเนาะครับเนาะ นี่กำแพงด้านหน้าครับผม ครับผม ก็สิใช้เวลาอีกโดนอยู่พี่น้องครับผม ก็ใช้เวลาอีกโดนอยู่ครับผม นี่ครับผม ก็จะมียักษ์สองตัวอยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็จะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ อันนี้อยู่ตำบลหนองหมากฝาย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เป็นที่เที่ยวหม่องหนึ่งครับผม แล้วก็เฮาสิมาเที่ยวจากเนี่ย เฮาก็ไปเที่ยวเขื่อนพระโป่งพี่น้อง เที่ยวพระโป่งครับ เพราะไปกะเลยไปพุ้นก็ไปเขื่อนพระโป่งพี่น้องครับผม นี่ครับผม ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ เพราะถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เป็นน่าท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับเนาะ ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากหม่องท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วไว้อีกครั้งนะครับเนาะ อยู่ตำบลหนองฝาย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วครับผม ฝากไว้นำแน่ครับผม ก็ฝากพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม เดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดแล้วยัง เปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว ฟ้ามีคนท่องเที่ยว จะผมสิมาอัปเดตอีกครั้งนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ให้พี่น้องมาเที่ยวได้หลายหลายนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม